มาซาดาดะ อิชิอิไปต่อกับทีมชาติไทยหรือพอแค่นี้ เก็บ หก แต้มได้ตามเป้าหมายสำหรับพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยหลังจากที่เอาชนะไชนีสไทเปได้ สอง นัดด้วยสกอร์ สองศูนย์ และก็ หก ประตูต่อหนึ่งตามลำดับนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้ทีมชาติไทยของเรามี เก้า แต้มจากการลงสนาม สี่ นัดในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก มีแต้มเท่ากับเติร์กเมนิสถานทีมจ่าฝูงนะครับ หากทีมชาติไทยสามารถเก็บชัยชนะได้อีก สอง เกมในการออกไปเยือนศรีลังกา แล้วก็กลับมาล้างตาเติร์กเมนิสถานในบ้านของเรา ก็จะการันตีแชมป์กลุ่ม แล้วก็ตีตัวไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายทันทีนะครับ ย้ำอีกครั้งหากแต้มเท่ากันก็จะตัดสินหาแชมป์กลุ่มด้วยการดู head to head ก่อนนะครับ ดังนั้นไม่ต้องไปสนใจใดๆทั้งสิ้น ถ้าทีมชาติไทยชนะได้ใน สอง เกมที่เหลือก็จะทำตามเป้าหมายได้สำเร็จโดยไม่ต้องไปสนผลการแข่งขันของทั้งสองทีมทั้งศรีลังกาหรือว่าเติร์กเมนิสถานนะครับแต่ว่าตอนนี้ชะตากรรมทุกอย่างนะครับอยู่ในมือของทีมชาติไทยเองทั้งหมดนะครับ ประเด็นต่อมาคงหนีไม่พ้นอนาคตของเซนเซอิชิอินะครับที่เหลือสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับอีกไม่ถึงหนึ่งปีเต็มนะครับ เพราะว่าสัญญาของทางอิชิอิเองจะหมดในช่วงกลางปีหน้านั่นเท่ากับว่าหากอิชิอินะครับพาทีมผ่านไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายได้สำเร็จแล้วสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป ก็จะทำให้เซนเซอิชิอิไม่ได้คุมทีมช้างศึกในรอบสุดท้ายทันทีนะครับเชื่อว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองก็คงรอประเมินหลังภารกิจในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพนะครับให้แล้วเสร็จก่อนนะครับเพราะถ้าอิชิอิพาทีมคว้าตั๋วไปลุยรอบสุดท้ายได้สถานการณ์ของอิชิอิก็จะเป็นต่อทันทีนะครับ หากกลับกันไทยตกม้าตายนะครับไม่ได้ไปต่อในรอบสุดท้ายนะครับสมาคมเองก็เลือกที่จะไม่ไปต่อกับอิชิอิได้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมตอนนี้ทางแอนโทนีฮัดสันครับอดีตกุนซือของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็แต่งตัวรอเสียบเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยอยู่แล้วด้วยถ้าย้อนกลับไปดูผลงานของอิชิอินะครับนับตั้งแต่คุมทีมชาติไทยมา สองพันยี่สิบสี่ นะครับคุมทีมมาแล้ว สามสิบ นัดต้องบอกว่าอิชิอิทำผลงานได้ไม่เลวเลยทีเดียวครับโดยทีมชาติไทยคว้าชัยชนะได้ถึง สิบหก เกมนะครับเรียกว่าชนะเกินครึ่งหนึ่งที่คุมทีมเลยนะครับนอกจากนี้ก็แบ่งเป็นการเสมออีก หก นัดนะครับแพ้อีก แปด นัดยิงได้ ห้าสิบแปด ประตูครับแล้วก็เสียไป สามสิบสี่ ประตูเอาจริงๆต้องยอมรับเลยนะครับว่าผลงานคุมทีมของอิชิเองก็ไม่เลวนะครับเมื่อเทียบกับสถานการณ์ฟุตบอลไทยที่กำลังเปลี่ยนถ่ายสายเลือดใหม่นะครับบางทัวร์นาเมนต์ต้องยอมรับเลยว่าอิชิเองก็เจอปัญหา นักเตะตัวหลากหลายคนมีการบาดเจ็บรบกวนนะครับส่วนตัวทดแทนถ้าไม่โกหกตัวเองจนเกินไปก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพนักเตะไทยบางคนเนี่ยคุณภาพยังห่างชั้นบรรดารุ่นพี่ที่เป็นขุนพลระดับเกรด เอ อย่างธีราทรบุญมาทันชนาธิปสงกระสินหรือว่าธีรศิลป์แดงดาอยู่นะครับอิชิอิเองก็พยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อให้ทีมทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับแม้ว่าจะตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกแต่เอาจริงๆถ้าอิชิอิเข้ามาคุมทีมตั้งแต่แรกโอกาสที่จะเห็นทีมชาติไทยนะครับโลดแล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สามหรือว่ารอบที่สี่ก็อาจเกิดขึ้นได้นะครับแต่นั่นแหละครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้วก็คงกลับมาแก้ไขไม่ได้นะครับส่วนเกมที่ทีมชาติไทยแพ้ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าทีมชาติไทยของเราแพ้ให้กับทีมแกร่งของเอเชียไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับทีมชาติญี่ปุ่นการแพ้เกาหลีใต้การแพ้อุซเบกิสถานและก็อิรักนะครับซึ่งทีมที่ไล่เลียงมาทั้งหมดก็ต้องยอมรับเลยว่านี่คือทีมระดับหัวแถวของเอเชียทั้งสิ้นนะครับสามทีมแรกเนี่ยคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับแถมเกมที่เสมอเนี่ยก็เป็นเกมเสมอทีมระดับท็อปของเอเชียอย่างการบุกไปเสมอเกาหลีใต้ที่บ้านเลยนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าการคว้าหนึ่งแต้มในบ้านของเกาหลีใต้ก็เหมือนทีมชาติไทยบุกไปชนะนั่นแหละครับส่วนเกมที่เหลือเนี่ยก็เสมอกับโอมานซาอุดิอาระเบียแล้วก็จีนต้องยอมรับเลยทั้งสามเกมเนี่ยไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะมากๆด้วยนะครับแต่สุดท้ายก็จบสกอร์ได้ไม่เฉียบคมพอนะครับส่วนเกมที่แพ้เนี่ยก็แพ้ในชิงแชมป์อาเซียนนะครับอย่างการแพ้ฟิลิปปินส์การแพ้เวียดนามสองนัดนะครับรวมไปถึงล่าสุดก็แพ้กับเติร์กเมนิสถานนะครับก็เป็นสถานการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับในเกมฟุตบอลเพราะไทยเองก็ไม่ใช่ทีมเทวดาที่จะแพ้ฟิลิปปินส์หรือว่าแพ้เวียดนามไม่ได้นะครับมันก็เป็นจังหวะฟุตบอลเท่านั้นเองนะครับแต่ในสองเกมก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยเองก็มีโอกาสที่จะชนะเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายนะครับปัญหาเดิมๆนั่นก็คือเกมบุกใช้โอกาสเปลืองนั่นเองนะครับก็ต้องมาวัดใจกันแล้วละครับว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยจะมีการวางแผนอย่างไรในอนาคตนะครับจะไปต่อกับอิชิอิหรือพอกันทีกับฟุตบอลสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็เลือกไปเวใหม่นะครับอีกสองนัดครับกับศรีลังกาแล้วก็เติร์กเมนิสถานเท่านั้นจะเป็นการกำหนดชะตากรรมของมาซาดะอิชิอิอย่างแท้จริงนะครับแล้วแฟนฟุตบอลไทยอยากให้อิชิอิไปต่อหรือพอแค่นี้กับทีมชาติไทยครับ